เออ โอ้โห ภูสวรรค์จริงๆ
พี่ซันรีบมาเลย หมอกสวยมากเลยครับ
อะตอม อะตอมคนสวย ไหนไหนใครสวยยิ้มหวานสิคะ อื้อหือยิ้มหวานจังเลย เดี๋ยวมาถ่ายรูปกับป้าหมวยนะคะ
ใครร้องไห้
ใครร้องไห้นะ น้องร้องไห้ใช่ไหม โอ้ย สวย ทุ่งดอกมาร์กาเร็ต เดี๋ยวจะไปถ่ายรูป
ไม่ไม่ไม่ต้องเอเถ่ายเลย ใช่